เปิดตำนานหยุมหัวกลางกองถ่ายขวัญอุสามณีเผยซีนถูกกระชากผมที่ทำเอาคนเข้าใจผิด กลายเป็นเด็กก้าวร้าววันนี้คนได้รู้ความจริงว่าจริง ๆ แล้วขวัญคือผู้ถูกกระทำเดี๋ยวเราย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์แล้วก็คำสัมภาษณ์ของขวัญอุสามณีกันดีกว่าค่ะ
มาใช่ไหม
ต้องน้ำหนักลง
แกจับ
เดี๋ยวแพ้เลย
ไม่ได้ดึงอะไรเลย
ไม่
แค่จับเฉยๆ
ไม่ใช่คือรู้แต่ว่าแบบจับไว้ก่อนเพราะว่าแฮมัน
แค่จับเฉยๆไม่ได้
ร้ายอย่างนี้เหรอ
ใช่ คือเขาไม่ทราบว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ status ขวัญอะเราเป็นเด็กอะค่ะ
อืม
เรื่องบางอย่างหนูก็ไม่ควรพูดไปว่าเราโดนกระทำอะไร
เรียกว่าโดนขุดวีรกรรมไม่หยุดค่ะสำหรับปูมัณฑนากรณียืมเงินลูกหมีรัศมีและลิลลี่เงียน แต่กลับไม่มีการคืนเงิน จนทำให้เรื่องราวบานปลาย และหลายคนค่ะก็ไปขุดคลิปของปูขวัญเมื่อ 16 ปีก่อน ล่าสุดนางเอกสาวขวัญอุสามณีออกมาเล่าปมเหตุเกาเหลาในรายการแฉโดยขวัญอุสามณีกล่าวว่าตอนนั้นขวัญยอมรับว่าขวัญยังเด็กมีบางอย่างที่ขวัญไม่ควรพูดออกไป แต่ก็พูดออกไป ส่วนเรื่องฉากจิกหัวเหมือนพี่ปูเล่นจริง อินจริง ส่วนตัวขวัญไม่รู้สึกอะไรกับใคร ตอนนั้นขวัญถ่ายละครและเรียนไปด้วย ขวัญชอบคุยกับคนในกอง ใครไม่คุยด้วยขวัญก็ไปคุยกับคนอื่น เราไม่ได้รู้สึกว่าใครไม่ถูกกับเรา จนกระทั่งเป็นข่าวเราก็รู้แล้วว่าเราควรอยู่กับใคร ที่ผ่านมาขวัญพูดอะไรไม่ได้โดนว่ามาตลอด 10 ปี คนมองว่าขวัญก้าวร้าว อย่างไรก็ตามหลังจากที่เวลาผ่านมานานทุกคนได้เห็นความจริง ขวัญก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาขอโทษ คนที่อยู่ใกล้ตัวรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่บางคนส่งข่าวมาให้ดู พี่ๆตอนนี้เขาก็เข้าใจขวัญมากขึ้น และขอโทษที่เคยว่าขวัญที่ผ่านมาขวัญโดนกระทำเยอะด้วย ตนต้องขอบคุณพ่อแม่คุณแดงคุณสุรางที่อัดคลิปเอาไว้ ที่จะทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจเรา ไม่เช่นนั้นเราคงเป็นคนตกงานไปแล้วหุยเรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์จริง ๆ เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีการขุดอะไรขึ้นมาอีกนะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจกดติดตามเพจทีวีพูเอาไว้นะคะ